สจวต
ครัวช่อแก้ว คือ
ครัวช่อแก้ว by อุ้มทุกเมนูเราไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะทำเสมือนให้ครอบครัวเรารับประทานเองค่ะ มี Facebook ด้วยนะคะ ครัวช่อแก้ว by อุ้มฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ใช่ค่ะ
0647894994 นะครับนี่อร่อยทุกจาน
<laughs> ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ขอบคุณค่ะ add ไลน์ที่ไหนก็ได้
เวลาที่เราสอนเขาเนี่ย
อืม
เราเห็นสิ่งที่ว่าเขาทำได้เขามีแบบเหมือนกับเขาบรรลุเป้าหมายของเขาเนี่ย มันก็ทำให้เราชื่นใจอย่างหนึ่งทำให้เราหายเหนื่อย กลายเป็นว่าเขาเนี่ย มาปลอบประโลมใจเราแทนที่เราจะปลอบประโลมใจเขา ก็อย่างเงี้ยครับมันเป็นยังไงอ่ะเป็นชีวิตนะเนาะคือยังไงเราก็พยายามทำ ให้เท่าที่เราทำได้แต่พอเรา ทำไปแล้วเนี่ยมันมีผล feedback กลับมาเนี่ย เป็นผลที่ว่าค่อนข้างจะโอเค สามารถเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ผู้ปกครอง คนอื่นๆเนี่ยคือให้มีกำลังใจสู้กันไป อย่าได้ท้อแท้ คือเด็กกลุ่มเราเนี่ย7กลุ่มสติปัญญาเนี่ยมัน ผมว่านะฝึกได้นะฝึกได้ อย่าไปเก็บเขาไว้ในบ้าน เอาเขาออกมาเจอโลกกว้างๆมาเจอคนมาเจอสังคม ผมว่าช่วยเขาได้ พยายามลองมองดูว่าเขาชอบอะไร
อืม
จับจุดตรงนั้นให้ได้ มีเพื่อนผมมีคนหนึ่งบอกว่าเอ้าแล้วเกิดว่าเขาไม่ หาเขาไม่เจอทำยังไงล่ะ ผมว่านะเด็กนะทุกคนนะมันต้องมีทุกอย่างอะที่ว่าคือสิ่งที่เขาชอบในชีวิตน่ะ
อยู่เราจะเห็นไหม
ใช่เอง
พ่อแม่ต้องคน
ใช่
ต้องรู้
มันต้องพยายามผมว่ามันต้องพยายามทำไปเรื่อยๆนะบางทียังไม่ได้ท้อบางที ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เผอิญว่าผมมาโชคดีตรงที่ว่าลูกผมเนี่ย เจอไวหน่อยหนึ่ง
อืม
เจอไวหน่อยหนึ่ง
เก่งกว่าเราด้วย <laughs> ตีขิมแข่งกับลูกไหม
เก่ง เก่งโอ้ย
ได้ไหม
ผมจำทุกก็ไม่ได้นะ
เห็นไหม
บอกตรงๆเลย ผมยังถามเลยว่าเอ๊ะเนี่ยโน้ตตัวอะไร
อืม
เขาต้องตอบแทนผมนะ
อ่าเอาเหรอ
เหมือนกัน เขาไม่ครูแทนผมนะบอกให้บางทีอยากซ้อมอย่างเงี้ย
เออ
เจ้าแก้ว รถผมแกะเพลงเขาไง
อ่า
เอ้โน้ตตัวนี้มันตัวอะไรเจ้าแก้วก็บอกอาฟ้า ลองเขียนฟ้าให้เขา
พ่อขี้โกง ผิดนิ้วดีดเลยนะ
เพราะบางเพลงอย่างบางเพลงเนี่ยเพลงสากลเนี่ยผมเนี่ยคนแกะให้เขาเอง
อ๋อ
เพราะคุณครู
เพราะโน้ตขิมกับโน้ตสากลมันคนมันต้องใช้ช่วยกัน
มัน ค่อนข้างจะ
มันไม่ตรง
ใกล้เคียงกันแต่ว่ามันไม่ตรงทีเดียวหรอกไม่เป๊ะหรอก
อ่า ไม่เป๊ะใช่ใช่ใช่
มันไม่ตรงทีเดียวหรอกมันใกล้เคียงกันแต่ว่าถามว่า มันยากเกินไปไหมบอกก็ไม่ยากเกินไปหรอกคือเราผมพอมีพื้นฐานดนตรีนิดหน่อย ตอนสมัยมัธยมเคยมีวงดนตรีของเล่นของตัวเองก็เลยไม่เอาพอมีพื้นฐานมาบ้างเนี่ย
<laughs>
ถามว่าอ่ะอย่างเงี้ย เจ้าแก้วไอ้โน้ตตัวนี้ตัวอะไรอ่ะขิมมาพ่อไม่รู้นะพ่อจำไม่ได้หรอกมันเยอะ
อืม
หลายเส้นทั้ง9เส้นน่ะ
เออ
แต่ละเส้นเยอะตั้งแยะ เขาจำได้หมดเลย
<laughs> นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออ
เขาจำได้หมดเลย แล้วเพลงบางเพลงโอ้โหเพลงไทย8 นาทีอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหจำได้ยังไงก็ไม่รู้ผมยังงงเลยนะเขาจำได้
แต่เขาจำได้ เมื่อกี้สี่ไทยเขาจำได้หมดเลย
เมื่อกี้เพลงสากลนะ
เออยากนะ
สากล ยิ่งง่ายกว่าเพลงไทยเยอะเลยนะ
ไม่เหมือนว่าเพลงไทยเมื่อกี้เขาเล่นแบบ ไม่เพี้ยนไม่ผิดไม่เพี้ยนเลย
เพลงไทยบางเพลงอ่ะ8 นาที
เออสิ
เนี่ยผมยังงงเลยว่าจำได้ยังไงวะ คือยังโอ้เก่งเว้ย
กลายเป็นว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องขยันมากกว่าลูกอีก
ครับ เนี่ยพอมาถึงขั้นนี้แล้วพอเราเห็นเขาว่าเออนะเขามาถึงระดับนี้แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
หยุดไม่ได้นะหยุดไม่ได้ด้วย
ชื่นใจชื่นใจ ไม่ได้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 ผมมองละมองอนาคตเขาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาได้อาชีพหนึ่งแล้ว
หยุดไม่ได้ อืม
นักดนตรีได้อาชีพหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดโควิดมันซาไปเนี่ยผมอาจจะพาเขาไปเล่นล็อบบี้โรงแรมนะ
เออนะ
ให้ฝรั่งฟังนะเพลงไทย เขาอาจจะไปตั้งตีชิงข้างๆ
อ่า
นะ มันก็สร้างอาชีพได้
ผมขออนุญาตย้อน ครั้งแรกที่น้องขึ้นเวทีต่อหน้าคนอื่นลุ้น ต้องใช้คำว่าโคตรลุ้นไหม <laughs> ขึ้นเวทีโชว์
ครั้งแรกเลยเนี่ย
เป็นงานเป็นการเลย
เขาเนี่ยนะเขาเล่นดนตรีเนี่ยตั้งแต่อายุ5 ขวบ
อื
ขิมเนี่ยตั้งแต่อายุ5 ขวบ
ม แต่มันไม่ได้โชว์ไง
ไม่ได้โชว์แต่ว่ามีครั้งแรกเลยเนี่ยไปขึ้นที่มสวประสานมิตร
เอาละ
มันเป็นงานไหว้ครู
เอาละ
เป็นงานไหว้ครูซึ่งครูที่สอนเขาเนี่ยชื่อครูเก่งเนี่ย
อืม
ไปประกบเขาก็ข้างๆเด็กจิ๋วอยู่เลยตัวกระปิ๋วเดียว
อ๋อ
เล่นยังเล่นไม่คล่องเลยแต่ว่าถามว่า เขาอะชอบแสดงออกอยู่แล้ว จับเล่นจนจำเพลงได้ Twinkle Little Star
อืม
ติงยังตีไม่คล่องเลยนะแต่นั่นแหละ ครูก็ให้โอกาส ครูก็มองให้โอกาสนะก็ขอบคุณครูครูนี่แบบโอเคมากเลย
ต้องขอบคุณคุณครูนะ ผมไม่ถามลูก
อืม
ถามพ่อลุ้นพ่อแม่จับมือกันลุ้นเหงื่อแตกกว่าลูกอีก
ลุ้นสิ จะไปลุ้นได้ยังไงล่ะแต่ถามว่า คือเขาอะชอบแสดง ถ้าเรามีโอกาสถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราปล่อยเขาอยู่แล้วแหละ
<laughs> อืม
เนี่ยอย่างวันจันทร์เนี่ยทางกรมสุขภาพจิตเขาก็ชวนไป ให้ไปเปิดให้ร่วมเซ็นสัญญา MOU กับบางจากเนี่ยที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ให้ช่อแก้วไปตีชั่วโมงหนึ่ง
อืม
สร้างเหมือนกับสร้างบรรยากาศในงานอย่างเงี้ย เนี่ย
เหมือนเป็น house band มาแล้วเล่นคนเดียว
ใช่ ในคนเดียวแล้วเปิดพ่อทำ
เอาละ
backing track ไปให้เขาเปิดเนี่ยสร้างบรรยากาศในงานเนี่ยมันก็อย่างน้อยเขาก็
อืม
ถามว่าเขาอยากไปมันก็อยากไปมากบอกช่อแก้วอยากไปอ่ะไปเดี๋ยวพ่อจัดให้เดี๋ยวพ่อทำเตรียมอุปกรณ์ให้
ผมมองว่าการที่เราได้เห็นลูกอยู่บนเวทีแล้ว มันความปิตินะมันปิติแบบเราอยากจะแบบหยุดเวลาไว้สัก3 วันยังได้ไหมคิดอย่างเคยคิดไหม เนี่ยอยากให้ลูกอยู่เนี้ยสัก3 วันเลยไม่ต้องไปไหนเลยเพราะเรามีความสุขมากกว่าลูกอีกนะ
<laughs> ไม่แต่บางครั้งนะบางครั้งนะ
ผมมอง
บางครั้งนะก่อนแสดงมันก็มีความเครียดหน่อยๆเพราะมันต้องมีการซ้อม
อ่าใช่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 
มันมีการซ้อมแต่ผมเป็นคนเรื่องงานซ้อมผมเป็นคนค่อนข้างจะจริงจังหน่อยหนึ่ง
อ่า
เพราะว่า คือเด็กอ่ะผมว่านะไม่ว่าเด็กปกติไม่ว่าเด็กพิเศษเนี่ยผมว่าเรื่องวินัยมันต้องมีบ้างใช่ไหมอย่างน้อยเนี่ยเราก็ควรจะมีเรื่องวินัยการซ้อมอ่ะควรจะตั้งใจซ้อมนะไม่ใช่เล่นๆนะทำผลออกมามันจะได้เห็นว่าเออนะมันเป็น
อืม
ผลดีอ่ะพูดง่ายว่าอ่ะพอซ้อมบ่อยๆซ้อมจริงๆตั้งใจซ้อม มันก็ตีออกมาเพราะใช่ไหมคนดูก็ตบมือให้อันนี้คือผลลัพธ์ไงเราอธิบายให้เขาฟังเขาก็โอเคเขาก็โอเคแล้วแต่ถ้าตั้งใจซ้อม
อืม อืม
ตอนไหนมีเหยาะแหยะมีงอแงแล้วพ่อก็บอกว่าอ่ะเนี่ยนะเดี๋ยวคนดูก็โห่นะตีไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมเนี่ยมันมีผลนะถ้าเกิดเราตั้งใจตีตีเพราะคนก็ชื่นชมเราอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ว่าจิตวิทยาเบื้องต้นแหละพูดง่าย
เอาละครับก็วันนี้ขอบคุณมากที่มาแบ่งปัน
ๆยินดีครับยินดีครับ
ความผมใช้คำว่าความสุขดีกว่า
อ่า <laughs> ความสุข
เป็นความสุข
ความสุขความสุขถือเป็นความสุข
แล้วก็ เขาเป็นครูเขาต้องสอนให้เรามีชีวิต
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่คุณต้องมีชีวิตต่อไป <laughs>
ใช่ใช่ ผมต้องมีชีวิตต่อไป
อยากมีความสุขด้วยเพราะเขามีความสุขมาก <laughs> ก็อยาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ให้ผู้ชมที่ได้ชมแล้วก็คิดว่าท้อแท้ในชีวิตนะครับ ฟังเหมือนง่ายแต่ว่าถ้ามองดีๆเนี่ยเอาความรักเป็นที่ตั้งนะมันง่ายมากนะ มันง่ายมากเราเอาความรักเป็นที่ตั้ง
ใช่ใช่ใช่ ยังไงยังไงเราก็อยู่กับเขาอะอยู่กับเขาจนตายผมว่านะเพียงแต่ว่าเราตายไปแล้วเนี่ยทำยังไงให้เขาอยู่ต่อได้แค่นั้นเอง
อืม
ผมว่าตรรกะง่ายๆล่ะ คือเราจะปล่อยเขาไปแล้วเนี่ยไม่มีทางหรอกบอกว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะถึงแม้เขาจะเก่งกาจยังไงคุณไม่มีทางปล่อยเขาหรอก
อืม
เชื่อเลยผมรับประกันได้เลย <laughs> ถึงแม้เขาจะโตถึงแม้คุณจะแก่เขาจะโตขึ้นไปเนี่ยคุณจะปล่อยเขาจะเก่งขนาดไหนคุณจะปล่อยเขาผมว่าไม่มีทาง
<laughs> ไม่มีทางไม่ทาง
คุณต้องอยู่กับเขาตลอดไป <laughs> ใช่ใช่
ดูแลเหมือนเดิม ยิ่งกว่าเดิมอีก
ใช่เพียงแต่ว่าทำยังไงล่ะ ถ้าคุณตายไปแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ต่อได้
อืม
นั่นแหละ นั่นแหละคือจุดเป้าหมาย
ซึ่งไม่ยาก
ผมว่านะไม่ยากหรอกใช่ใช่ใช่
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เพราะ คุณพ่อมีความตั้งใจ มี อยู่บนพื้นฐานของความรักผมว่าความรักมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องอธิบายเลยเลย
ใช่แต่ผมว่ามันเป็นนะมันเป็นเหมือนกับสัญชาตญาณของคนอยู่แล้วล่ะใช่ไหมมันต้องมีผมว่าไม่ว่าพ่อแม่คนไหนอะ มันมีอยู่แล้วสัญชาตญาณของความรักลูกมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าแสดงออกยังไงแค่นั้นเองใช้วิธีการยังไงแค่นั้นเอง
เอางี้อะถ้าคลิปนี้มันอยู่ในนานมาก
ครับ
ลูกเมื่อลูกโตขึ้นอยากบอกว่ารู้อะไร <laughs> บอกนี่เราเนี่ย
อยากบอกลูกว่าลูก พ่ออะอยู่ได้ไม่นานหรอกแต่ว่าลูกอ่ะอยู่นานกว่าพ่อแน่ๆนั่นแหละใช้ชีวิตให้หนูใช้ชีวิตให้เหมือนกับที่ว่าพ่ออยู่กับพ่อละกันเอาง่ายๆใช้ชีวิตให้เหมือนกับที่ตอนอยู่กับพ่อถึงแม้พ่ออาจจะไปอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ โอเค
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากมากครับผมยินดีครับ
คนลุก ขอบคุณครับ ผมมีอะไรเห็นผมเห็นอะไรในแววตาเยอะมากเลย <laughs> ที่มากกว่าคำพูด <laughs> ขอบคุณมากครับ
<laughs> เออ ขอบคุณมากครับผมยินดีครับผมขอบคุณมาก
สจวต
ครัวช่อแก้ว คือ
ครัวช่อแก้ว by อุ้มทุกเมนูเราไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะทำเสมือนให้ครอบครัวเรารับประทานเองค่ะ มี Facebook ด้วยนะคะ ครัวช่อแก้ว by อุ้มฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ใช่ค่ะ
0647894994 นะครับนี่อร่อยทุกจาน
<laughs> ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ขอบคุณค่ะ add ไลน์ที่ไหนได้ไหมคะเผื่อมีอะไร